สวัสดีค่ะ พามาชมกับรถกระบะราคาเบาๆนะคะ หลักหมื่นเท่านั้นนะคะทุกท่าน เป็นรถกระบะมือสองนะคะ มิตซู ciclone L200 ค่ะ คันนี้นะคะ เจ้าของได้แจ้งไว้ว่าเครื่องดีค่ะ เกียร์ดี ช่วงล่างดี สีสันตามรูปเลยนะคะ แม็กสวยๆค่ะ แต่งสวยพร้อมกับเบาะและแม็กแต่งซิ่งนะคะ ก็ไม่ต้องไปจัดทรงอะไรแล้วนะคะ ทรงสวยๆอยู่แล้วนะคะทุกท่าน ราคา 69,000 บาทค่ะ สีสันตามรูปเลยนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานค่ะ เอกสารครบนะคะ ภาษีพรบปี 63 เครื่องดีค่ะ วิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้นะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดา เชื้อเพลิงดีเซลขายตามสภาพนี้เลยนะคะ เลขทะเบียนก็สวยๆ ภายในเบาะแต่ง แม็กแต่งนะคะ เล่มครบ รถอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ คันนี้ 69,000 บาท สนใจยังไงท่านสามารถติดต่อกับผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ นัดหมายกันล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูรถไปทดลองขับนะคะ ที่เห็นในรูปนี้คือเจ้าของให้ไปแบบนี้เลยนะคะ ตามสภาพนี้เลยนะคะ สนใจยังไงเดินทางไปทดลองขับกันก่อนค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ แอดมินก็เพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เจ้าของรถไม่ใช่นายหน้านะคะ ในวันนี้ต้องลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ